สวัสดีกันในวันหยุดสุดสัปดาห์ครับผมคลิปนี้จะพามาชมความสวยงามของไผ่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เป็นไผ่ที่ผม ปลูกมาน่าจะอายุมากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ไผ่ชนิดนี้หลายคนที่ติดตามกันมานานเนี่ยแค่เห็นในภาพนี้ในคลิปนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นไผ่อะไร เฉลยเลยก็แล้วกันครับไผ่ชนิดนี้มีชื่อว่าไผ่แม่ตะวอครับ ซึ่งชื่อก็น่าจะบ่งบอกถึงแหล่งที่มาอยู่นะเป็นไผ่ import มาจากฝั่งพม่านะครับ เป็นไผ่ที่ผมปลูกจากเมล็ดเมื่อราวๆห้าปีที่แล้วนะครับ ไผ่ชนิดนี้เนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับถือว่าอัปเดตให้ชมกันแล้วกัน ไผ่แม่ตะวอเนี่ยเป็นไผ่ขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะครับ ลำไผ่ขนาดประมาณท่อ พี วี ซี สองถึงสาม นิ้ว สองถึงสาม นิ้วนะ ลำไผ่หากมองดูแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยขึ้นตรงเหมือนไผ่ซางหม่น แต่ก็ถือว่าเป็นไผ่ที่มีลำแกร่งเป็นไผ่ใช้ลำอีกชนิดหนึ่งครับหน่อไม้อร่อยด้วยเหมาะสำหรับปลูกเป็นร่มเงาเพราะว่ามีทรงพุ่มที่กระจายสวยงาม แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันก็คือมันจะสลัดกาบใบช้า ลักษณะของกาบใบเนี่ยจะมีขนปกคลุมอันนี้คันแน่นอนครับนี่คือข้อเสียของเขา ข้อดีอีกอย่างที่ผมชอบไผ่ชนิดนี้ก็คือ ไผ่ชนิดนี้เนี่ย จะไม่ค่อยมีแขนงในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็คือจากล่างขึ้นบนเนี่ย แขนงจะไม่ค่อยเห็นก็คือส่วนกลางๆลำขึ้นไปถึงยอดเนี่ยถึงจะมีแขนงก็มันเหมือนกับ ไม้พุ่มที่เราแต่งไว้แต่นี่เราไม่ต้องแต่งนะครับเพราะว่าแขนงในโซนล่างจะไม่ค่อยมีเลย และที่สำคัญครับ ลำไผ่ถึงจะไม่ตันแต่ผมลองตัดมาใช้ดูเนี่ยมอดไม้ไผ่ไม่ค่อยเข้าทำลายนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของลำไผ่ด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้ว มอดไม้ไผ่ไม่ค่อยเข้าทำลายแถมยังออกหน่อนอกฤดูกาลได้ดีครับเพราะว่าผมก็เคยทำเป็นคลิปวิดีโอ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับเกี่ยวกับการทำหน่อไม้นอกฤดูจากไผ่ชนิดนี้ก็ถือว่าให้ผลผลิตที่ดี และที่สำคัญหน่อไม้ก็มีรสชาติอร่อยด้วยนะครับโดยส่วนตัวผมมองว่าหน่อไม้ของไผ่ชนิดนี้เนี่ยอร่อยกว่าไผ่ซางหม่นอีกปลูกเป็นร่มเงาได้ด้วย เพราะเป็นไผ่ที่มีแขนงน้อย หรือแทบไม่มีแขนงเลยในช่วงโซนล่างของกอนะครับแขนงส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่บริเวณส่วนปลายของกอก็คือจะหมดปัญหาเรื่องการแต่งกิ่งสางกอหน่อไม้ก็มีรสชาติอร่อยสามารถทำให้ออกนอกฤดูกาลได้ด้วยหากมีการวางระบบน้ำการบำรุงด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่ทางเลือกสำหรับคนที่ชอบปลูกไผ่นำมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตให้ชมด้วยสวัสดีครับ